สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมเลยเช่นเคยฮะทุกคนสุดสัปดาห์นี้ไม่มีเกมการแข่งขัน MotoGP แต่อยากจะเชิญชวนทุกคนไปรับชมการแข่งขัน World Superbike ซึ่งกำลังอยู่ในช่วง 2 สนามสุดท้ายหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับแชมป์โลกจะตัดสินที่นี่ยังไงกันหรือเปล่า qualify เพิ่งเสร็จไปเมื่อสัก 20 นาทีที่ผ่านมานะฮะก็เป็น race แรกในเอสโตริลโปรตุเกสครับมาพร้อมกับสายฝนโปรยปลายสายฝนมาก่อนนั้นแต่สนามเนี่ยเปียกลื่นกันนะฮะก็หลายคนก็ล้มกันไปแต่ก็คงไม่มีใครเจ็บหนักกันเนาะคนที่คว้า pole ได้ใน race แรกกลายเป็นท็อปรักลาสกาลิโอกลูนะฮะผู้นำคะแนนสะสมสูงสุดอยู่ในตอนนี้คันที่ 2 เป็นดานิโลเปทุชิคันที่ 3 เป็นโจนาธานเรียครับก็2ทุ่มตรงนะครับการแข่งขันใน race ที่ 1 จะเริ่มต้นขึ้นสโปทีวี2สโปทีวี2เท่านั้นนะครับรับชมกันได้เนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะมาตามต่อประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นในการแข่งขัน Moto2 สนามโมเตงิในญี่ปุ่นนะครับเมื่อสักสัปดาห์กว่าๆไปนู่นนะฮะว่าทาง Gresini กับทางผู้สนับสนุนหลักของพวกเขานั่นก็คือเป็น QJ Motor นะฮะเป็นแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์สัญชาติจีนเนี่ยนะครับกับประเด็นของผู้ชนะการแข่งขันในวันนั้น ซึ่งก็คือนักแข่งทีม Gresini ครับ Manuel Gonzalez นักแข่งชาวสเปนหมายเลข 18 เขาไปก่อนจะแข่งขันนะก่อนจะอยู่ในช่วงของการ Information Lab นะฮะก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะเอา ผ้านะครับ ที่เป็นผ้าลักษณะเป็นเครื่องแต่งกายโบราณของชาวญี่ปุ่นนั่นแหละผ้าที่โพกหัวโพกศีรษะเนี่ยก็คือทางภาษาถิ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น คาชิมากินะครับเจ้าคาชิมากิเนี่ยก็เป็นผ้าขาวที่ ลักษณะเหมือนจะมีเป็นธงชาติญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีตัวคันจิตัวภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเอาไว้เหมือนลักษณะเหมือนให้ต่อสู้ให้สู้ๆให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นคำทำให้ฮึกเหิมให้อะไรนะแสดงถึงถ้าเป็นความหมายโดยตรงของมันนะมันแสดงถึงจิตวิญญาณของความเป็นนักสู้การไม่ยอมแพ้อะไรต่างๆประมาณนั้นเราก็จะได้เห็นบ่อยๆนะครับในการที่คนญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งคนชาติอื่นนะครับเอาผ้ามาโพกมาอะไรต่างๆประมาณนั้นนะครับเวลาจะต้องทำกิจกรรมต่อสู้ การแข่งขันกีฬาหรือว่าการลุยอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะการสู้หรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะทำอะไรการทำงานบ้านทำกิจกรรม outdoor อะไรหนักๆเนี่ยก็จะเอามาแล้วก็มัดมัดมัดใส่ผมนะฮะประมาณนั้นนะฮะซึ่งนะครับทางเดี๋ยวผมเท้าความให้ฟังนิดนึงเผื่อใครตามไม่ทันนะฮะทำไมมันถึงดราม่าได้เนี่ยก็คือ QJ เนี่ยเขาเป็นแบรนด์รถจีนใช่ไหมครับแต่ทีนี้ไอ้เรื่องของผ้าโพกหัวเนี่ยถ้าย้อนไปในสมัยสงครามโลกตอนที่ก็หลายสิบปีนะฮะ ตอนที่ญี่ปุ่นไปรุกรานจีนเนี่ย แล้วกองทหารของญี่ปุ่นโดยเฉพาะกองบินที่เป็นคามิคาเซ่นะครับกองบินทิ้งระเบิดแบบเป็น ลักษณะของพลีชีพอ่ะเขาก็จะมีตามจริงมันก็มีทหารหลายเหล่านะฮะเหล่ากองทหารเนี่ยเอาสัญลักษณ์มาอย่างเงี้ยก็คือแบบผ้ามัดอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คนจีนเนี่ยเขามองว่าไอ้เจ้าผ้านะครับ โพกหัวตัวนี้ครับผ้า อะไรนะ คาชิมากิเนี่ย มันแสดงถึงเรียกว่าความโหดร้ายความอะไรต่างๆที่พวกเขาได้รับการสูญเสียอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยนะครับ ผู้คนทั้งพลเรือนทั้งทหารเนี่ยก็เสียชีวิตไปเกือบๆนะฮะเกือบๆ20 ล้านคนก็ว่ามาประมาณนั้นแหละ ก็เลยทำให้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ทำให้พออีกวันหนึ่งนะครับแข่งขันกันเสร็จเนี่ยทาง QJ Motor เขาก็แถลง การนะบอกว่าเนี่ยนักแข่งทำไม่ถูกต้องนะครับไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ได้อะไรเลยนะฮะแล้วทีนี้ก็มันเป็นเหตุที่ไม่ควรอย่างยิ่งเป็นการกระทำผิดที่แบบแม้จะรู้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจเนี่ยแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวจีนเนี่ยเขาสะเทือนใจมากดังนั้นจะต้องรับผิดชอบกับทีมนะครับด้วยการลบรูปภาพที่เกี่ยวกับสัญลักษณ์ตรงนี้ออกให้หมดแล้วก็คือไล่นักแข่งเนี่ยออกไปเลยสั่งปลดนักแข่งไปโดยด่วนนั่นก็คือสิ่งที่เราทราบเราเห็นกันมาผมเองก็ได้คุยในที่นี่นะครับเผื่อบางท่านไม่รู้ผมก็เลยเล่าย้ำนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นไงทีนี้นะครับพอมันก็ เรื่องมันก็ยังไม่ได้รับข้อสรุปไง ก็คือทาง QJ เขาก็ร้องขอมายัง Gresini นะครับว่าให้ปลด Manuel Gonzalez ออกซะอะไรอย่างนี้ไง หรือแม้จะเลยการแข่งขันอยู่อีก4สนามนะครับคือกอนซาเลสเขาจะออกจากทีมนี้แล้วล่ะเขาจะได้ไปทีมใหม่นะครับรู้สึกว่าจะไปทีม Intact ใช่ไหมฮะ แต่นะครับก็ทาง Gresini ก็ไม่ได้มีการตอบ รับอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ได้บอกว่าจะทำตามหรือไม่ทำตามยังไงจนเนิ่นนานหลายวันผ่านไปก็ไปสังเกตดูว่า ช่องทางโซเชียลมีเดียของทาง Gresini ครับไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ย มันสัญลักษณ์ของ QJ มันหายไปแล้วครับ สัญลักษณ์ของผู้สนับสนุนหลักเนี่ยหายไป แล้วทีนี้นะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยคาดหวังนะฮะว่าไม่ใช่คาดหวังก็คือคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าสงสัยจะแยกทางกันแล้ว คือ Manuel Gonzalez เขาก็เพิ่งแถลงนะครับเขาก็เหมือนประมาณว่าโพสต์ขอโทษนั่นแหละนะฮะในอันนั้นนะใน ช่องทางโซเชียลมีเดียผมไม่แน่ใจว่าพอโพสต์ไปแล้วมันหายไปไหนนะครับหรือว่ามันลบไปเจ้าตัวลบหรือยังไงไม่ทราบเนี่ย ในเนื้อหาของ โพสต์นั้นนะเขาก็ขอโทษนะครับเขาก็พูดบอกว่า ไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะให้มันเกิดตรงนี้มันเป็นความประมาทเลินเล่อของเจ้าตัว ก็คือขอยอมรับผิดในตรงนี้แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปสื่อในเรื่องของการเมืองในเรื่องของอะไรเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์อะไรเลยนะครับแต่มันเป็นแค่ ก็รู้ว่านี่คือสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นและญี่ปุ่นก็เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเขาก็ใส่ไปอย่างนั้นเองเขาก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลขนาดนั้นนะครับบอกว่าแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็หวังว่า ชาวจีนนะครับจะไม่โกรธเขาแล้วก็ทีมจะยังผู้สนับสนุนจะยังคงสนับสนุนเขาอยู่ก็ไม่ได้ว่ากล่าวเยอะอะไรมากมายนะฮะ แต่ทีนี้มันก็ลบไปนะครับว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงกันขึ้นเนี่ยแล้วมันประกอบกับเราไปส่องดูของ Gresini เนี่ย ก็ไม่มี QJ แล้วคือมันก็มีการถกเถียงกันนะครับผมเข้าใจว่าก็คงจะมีทั้งสองฝ่ายเลยนะ ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยนะครับว่า นะครับควรจะปลดจริงๆ เหมือนทำไม่ถูกต้องไม่ดูไม่ศึกษาไม่อะไรเลยกับอีกฝ่ายก็คือแหมสปอนเซอร์จีนก็เหลือเกินนะฮะทำไมถึงมองเรื่องในอดีตเนี่ยแบบว่าไม่ก้าวผ่านสักทีก็เข้าใจว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแต่นะครับไม่ก้าวผ่านมันไปสักทีแล้วก็เอามาตอกย้ำเอามาปนอยู่เนี่ยนี่คือกีฬาต่างหากก็รู้อยู่เต็มอกว่านักแข่งเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเลยนะครับแล้วเขาจะไปทราบได้ยังไงว่าก็แค่เอาผ้ามาโพกแล้วมันจะเป็นการไปทำร้ายจิตใจ คนจีนอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ไงซึ่งเท่าที่ผมดูนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ผมดูแลอยู่หรือแม้กระทั่งในต่างประเทศในอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้เรื่องจริงก็คือผมว่าเปอร์เซ็นต์ที่ เขาเข้าข้างทางนักแข่งหมายความว่าไม่ได้มองว่านักแข่งทำผิดเนี่ยนะฮะผมว่าน่าจะเยอะกว่า เอาง่ายๆว่าคนที่ไปเข้าข้างสปอนเซอร์จากจีนเนี่ยว่าควรจะปลดควรจะอะไรเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยมีเยอะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะไม่ค่อยมีเยอะครับ ก็คือเหมือนเจอกันครึ่งทางมากกว่า ประมาณว่าโอเคถ้ามันไม่เหมาะสมในสายตาของพวกคุณใช่ไหมแต่นั้นก็ทำให้มันเป็นเขาเรียกว่า เคสตัวอย่างสิก็คือ ให้ขอโทษให้เราอย่างเป็นทางการมันก็จะได้รู้เพราะว่านี่คือการกระทำผิดแบบนี้ซึ่งจะบอกว่าใช้คำว่ากระทำผิดมันก็ไม่เชิงนะมันเหมือนประมาณว่าถ้ามองมุมของจีนอย่างเดียวเนี่ยโอเคมันก็คือมันไม่ถูกต้องอ่ะ ก็คือมันขัดหูขัดตาอยู่ๆแล้วคุณไปเอาสัญลักษณ์ตรงนี้มาโพกอะไรประมาณนี้ใช่ฮะแต่ถ้ามองแบบกลางๆเข้าไปไอ้อักษรที่มันอยู่ในผ้าโพกหัวนะครับ มันก็เป็นอักษรที่ไม่ได้บอก ถึงการเมืองถึงอะไรเลย นะฮะ ไม่ได้จะมาแบบว่าทำให้นึกถึงอะไรความเศร้าโศกอะไรตรงนั้นมันเป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนประมาณว่าให้ต่อสู้ คือเกมในสนามน่ะนะครับให้มีกำลังใจให้มีแรงฮึดตรงนั้นกันมากกว่านะฮะ ก็เลยทำให้ในตอนนี้พอมีข่าวมีอะไรออกมาว่าโอเคไม่เห็นรูปไม่เห็นอะไรเนี่ยกลายเป็นลุกฮือขึ้นมาบอกว่า Gresini ไปหาสปอนเซอร์ใหม่เลยดีกว่าไหม นะครับก็คือถ้าสมมุติว่ายังอยู่กับสปอนเซอร์ที่เขา เหมือนไม่ก้าวผ่านเรื่องราวในอดีตสักทีแล้วก็มักจะเอามาเป็นปมตรงนี้อยู่แบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่เป็นผลดีนะ คือทุกคนครับผมมีเหตุการณ์ที่เอามาอ้างอิงในเรื่องนี้นะฮะมันเนิ่นนานไปแล้วล่ะฮะหลายคนคงจะหลงลืมไปแล้วล่ะ ในปี 2015 การแข่งขัน Moto2 ที่ซิลเวอร์สโตนในอังกฤษครับตอนนั้นโยฮันซาโก้ก็คือซาโก้ที่อยู่ LCR ทุกวันนี้แหละนะแข่งจอมเก่าชาวฝรั่งเศสเนี่ยตอนนั้นเขาแข่งขัน Moto2 นะครับแล้วไอ้หมวกของซาโก้ตอนที่อยู่อังกฤษเนี่ยนะฮะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็น คล้ายๆว่าเป็นพระอาทิตย์อ่ะเป็นเหมือนบูมแมลงอ่ะนะฮะลักษณะจะบอกเป็นยังไงดีอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปเห็นก็จะรู้ให้ประมาณนั้นนะ ก็นะฮะมีบุคคลบางกลุ่มนะครับก็เชื่อมโยงนะ ก็มาเชื่อมโยงนะครับมา คล้ายๆว่าจะแบบพาไปบอกว่าให้ไปนึกถึงเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นญี่ปุ่นกับจีนนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไป นะฮะ แบบว่าคือ ก่อให้เกิดความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต่างอะไรกับตอนนี้เลยนะฮะ เหมือนโยงเข้าไปอ่ะขนาดว่าไอ้สัญลักษณ์ของหมวกของซาโก้ที่มันเป็นรูปแดงขาวเป็นรูปสัญลักษณ์ธงสัญลักษณ์ของ พระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมองไปแบบนั้นนะฮะแล้วทีนี้ก็เลยทำให้นึกถึงว่าเอ้าเนิ่นนานผ่านไปตั้ง9 ปีนะครับ เรื่องนี้ก็มาอีกแล้วนะฮะทุกคน ดังนั้นก็มารอดูนะฮะว่าจะเป็นไปในยังไงก็คือตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนหลายๆคนจะมองตรงกันแล้วนะฮะว่า Gresini น่าจะเอานักแข่งไว้ แล้วก็จะยอมหักกับทางสปอนเซอร์นะครับแต่ผมก็รออยู่ทั้งวันนะผมเห็นเรื่องราวตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแหละฮะตามจริงไม่มีแต่เมื่อคืนนี่แหละแต่มันก็มาพีคในช่วงเช้าของบ้านเราเนี่ย ก็รอดูว่าก็จะมีการแถลงอะไรยังไงอย่างเป็นทางการไหมแต่อย่างที่ผมบอกไปนะว่าขณะที่นั่งคุยกับเพื่อนอยู่เนี่ยเวลาในตอนนี้ที่อิตาลีมันจะอยู่ประมาณสักช่วงเย็น ไม่ใช่สิฮะน่าจะเป็นช่วงสักประมาณกลางวันขออภัยฮะ น่าจะประมาณรุ่งเช้าแล้วมั้งตอนนี้ ราวๆนั้นแหละนะฮะก็มารอดูครับว่าสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มบ้านเราเนี่ย มันจะมีการแถลงข่าวจากฝั่งนู้นหรือเปล่าหมายถึงว่าจาก Gresini นะครับว่าจะเอายังไง ก็คือถ้าจะแยกทางกันจริงๆผมว่ามันก็น่าจะ มีการพูดอย่างเป็นทางการนะต่อให้จะเป็นการแถลงข่าวหรือจะต้องยังไงก็แล้วแต่จะไม่แถลงมันก็ต้องมีจาก official หลักออกมานะครับว่าโอเคเราได้แยกทางกันแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไง นะฮะคือถ้าเป็นไปในแบบนี้ก็ Manuel Gonzalez ก็คงจะได้อยู่ในตรงนี้กันต่อไปแต่ทางทีมคงจะต้องเร่งหาสปอนเซอร์นะฮะ อย่างรวดเร็วทันใจเลยล่ะนะฮะเพราะว่าในการแข่งขันในสนามต่อไปเนี่ยนะครับมันก็จะเหลือระยะเวลาอยู่แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมก็มารอดูกันว่าความชุลมุนวุ่นวายเหตุดราม่าตรงนี้จะเกิดอะไรกันขึ้นนะครับจะสรุปยังไงกันบ้างทีนี้ผมจะมองในมุมส่วนตัวของผมนะครับผมไม่ได้ขอร้องให้ทุกท่านที่ฟังผมอยู่เนี่ยต้องมาคล้อยตามผมนะผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะแม้ผมจะบอกว่าโอเคผมก็จะพยายามนำเสนอจุดตรงกลางที่สุดแต่หลายครั้งผมก็จะต้องแสดงจุดยืนนะครับว่าผมคิดยังไงถูกไหมฮะในส่วนตัวจริงๆนะฮะย้ำนะครับไม่เห็นด้วยแล้วแต่ในส่วนตัวจริงๆเนี่ยผมมองไอ้เจ้าผ้าโพกหัวนะครับเป็นสัญลักษณ์ ที่มันรุนแรงสงครามการฆ่าฟันการลุกรานกันอะไรกันเนี่ยผมมองแบบนั้นไหมผมเห็นไอ้เจ้าผ้าแบบนี้มันเนิ่นนานแล้วนะตั้งแต่เป็นเด็กแล้วล่ะแต่ผมไม่ได้รู้ความหมายว่าทางจีนก็จะไปสื่อไปมองมุมนั้น ผมก็เข้าใจไอ้ผ้าตรงนี้เนี่ยเหมือนกับ คน อื่นๆที่ไม่ใช่คนจีนนะครับเข้าใจกันนั่นแหละว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความภาคเพียร สัญลักษณ์ของการต่อสู้การไม่ยอมแพ้ ผมไม่ได้มองถึงสงครามนะเอาพูดตรงๆเลยผมมองถึง เรื่องของทุกสิ่งอย่างเลยนะครับที่จะต้องไป ไปสู้กันในเรื่องของเกมกีฬาในเรื่องของการทำกับข้าวทำอาหารแข่งกันตามรายการเกมโชว์ผมก็จะเห็นบ่อยในเมื่อก่อนใช่ไหมฮะ หรือแม้กระทั่ง เด็กๆนะครับที่จะทำกิจกรรมอะไรอย่างต่างๆเนี่ยจะแบบว่าแข่งขันกีฬาอะไรกันอย่างเงี้ยเขาแบบว่าเขาก็จะมีผ้ามีอะไรมารัดมาอะไรต่างๆประมาณนั้นนะฮะไม่ได้มองเรื่องของตรงนี้เลยแต่พอมาเห็นเคสที่ว่า คนจีนรับไม่ได้ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยว่าคนจีนเท่าไหร่นะเอาจริงๆนะฮะก็คือทาง QJ เขาก็กล่าวมาแบบนั้นนะครับว่าเป็นการทำร้ายจิตใจคนจีนทั้งประเทศอะไรเลยอย่างเงี้ยก็คือเป็นการเรียกว่าดูถูกหยามหมิ่นอะไรต่างๆมากมายเขาก็ไล่ไปนู่นนะฮะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย มันขนาดนั้นเลยหรือไอ้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ญี่ปุ่นก็ทำกับจีนกับอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นอดีตที่ปวดร้าวด้วยกันนะฮะเขาเข้าใจตรงนั้นกันอยู่แต่การที่คุณจะเอาเรื่องราวเมื่อหลายสิบปีก่อนขึ้นมาแล้วก็มันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีละ ในถึงในตอนนี้โอเคนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นการแข่งขันที่ประเทศจีนแล้วเขาไปทำผมว่ามันจะเป็นอีกเคสหนึ่งนะ หรือนะครับถ้าเขาเป็นนักแข่งญี่ปุ่นแล้วก็ไปทำแบบนี้จะเป็นอีกเคสหนึ่งอันนี้เขาเป็นนักแข่งจากยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยล่ะ ถามว่าเอ้าถ้าเราจะด่านักแข่งว่า ก่อนคุณจะเอาอะไรมาสวมใส่คุณดูบ้างดีว่ามันเป็นยังไง คุณศึกษาประวัติศาสตร์ดิเอาตามจริงผมอยากจะบอกนะฮะว่าไม่ใช่แต่เพียงกอนซาเลสหรอกครับ บางทีเนี่ยนักแข่งคนนั้นคนนี้เนี่ยเวลาไปแข่งขันยังประเทศต่างๆเขาก็จะแบบ ทำแบบเอานู่นเอานี่ของประเทศนั้นมานะครับเพียงแต่ว่ามันไม่เคยมีดราม่านะฮะ บางทีไปกินอาหารไปใส่เครื่องประดับใส่นู่นใส่นี่เนี่ยผมเห็นประจำละ นักแข่งด้วยความที่เขาไม่เคยเจอไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปมันก็เหมือนประมาณว่าอาจจะมองมุมนึงว่าเขาอยากจะเอาใจ แฟนๆนะครับชาตินั้น ก็อย่างที่กอนซาเลสเขาแถลงบอกไปนั่นแหละฮะว่าเขาก็ไม่ได้มองเรื่องของมุมการเมืองอะไรยังไงเลยนะครับไม่ได้สื่ออะไรเลยเขาแค่ รู้ว่าเนี่ยมาแข่งขันที่ญี่ปุ่น นะครับและไอ้ตรงนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ใส่ไปคาดไปอย่างนั้นเองนะฮะแต่ทีมเขาก็ไม่ฟังหมายถึงว่าสปอนเซอร์เขาก็ไม่ฟังนะครับเขาก็บอกว่าโอเคนะครับก็รับทราบแค่ว่ามันไม่ตั้งใจก็จริงอยู่แต่นะครับก็ยอมรับไม่ได้ทีมจะต้องจัดการจะต้องสั่งปลดกอนซาเลสโดยทันทีนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเกมการเมืองตรงนี้มันมีอะไรมาหวังผลมากกว่าเรื่องของการจะไปลำลึกถึงอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านจะมองกันเข้าไปนะครับ ว่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรต่างๆใน การที่จะมาแบบว่าแสดงในตรงนี้กันออกมาไหมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นไปในยังไงกันบ้างนะฮะทุกคนนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะครับสำหรับประเด็นดราม่าย้ำนะครับว่าหน้าที่คุยคลิปอยู่เนี่ย ยังไม่ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการจาก Gresini ว่าเขาจะเอาอย่างไรกันบ้างแต่การที่ทีมเขา ยอมหักถ้าเขายอมหักกับสปอนเซอร์จริงๆนี่นะก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่โอ้โหเรียกว่ากล้าหาญชาญชัยเลยนะฮะ แต่ทีมนี้เท่าที่ผมดูมาก็เป็นทีมที่อยู่ในวงการมาเนิ่นนานมากเลยนะครับมีนักแข่งทั้งรุ่นเล็กกลางใหญ่ทั้งรถไฟฟ้าด้วย Moto E ด้วยเนี่ยฮะ หลายครั้งที่พวกเขาเองก็พยายามที่จะแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่า ไม่ได้ให้สปอนเซอร์เนี่ยมาอยู่เหนือการทำงานของทีมนะ อันนี้ผมเห็นมาบ่อยนะครับการตัดสินใจของ Gresini เนี่ยดังนั้นในคราวนี้ถ้าพวกเขาจะทำแบบนั้นอีกก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเลยนะฮะคือบางทีสปอนเซอร์เนี่ยถ้าเกิดว่ามันก้าวล้ำ เกินไปนะครับกับการที่แบบว่ามายุ่งมาว่าจะคุณควรจะปลดนั่นปลดนี่ทำนั่นนั่นเนี่ยถ้ามากเกินไปบางทีทีมก็อาจจะมีวิธีการทำงานวิธีการตัดสินใจนะครับที่เลือกที่จะ อยู่หรือจะไปจากกันอะไรประมาณนั้นนะทุกคนอ่ะไปได้ข่าวมาจากไหนยังไงกันบ้างที่ฟังกันอยู่นะครับก็นะฮะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกันเดี๋ยวค่อยเจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้รักษาสุขภาพด้วยทุกคนสวัสดีครับ